สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมีคำถามถามเข้ามากันเยอะมากเลย หลังจากที่เราได้ทำคลิปเกี่ยวกับการอธิบายเรื่องของราศีไป ก็จะมีคำถามที่เป็นคำถามเชิงเรื่องของความรู้สึกความผูกพันหรือเรื่องเรียกง่ายๆว่าความรักนั่นเองนะครับ ก็เข้ามาถามคำถามที่แบบว่าคือมีแฟนอยู่อะค่ะ แล้วอยากจะทำแบบเซอร์ไพรส์แฟน อยากจะเอาใจแฟนจะทำยังไงดีนะครับ วันนี้เราก็เลยรวบยอดมาให้เลยครับว่าวิธีการเอาใจนะครับ คนแต่ละราศีเราควรจะเข้าหาเขายังไง อ่านี่พูดถึงการเอาใจนี่พูดถึงการแบบเขาเรียกว่าเริ่มต้นอยากจะไปจีบเขาเป็นแฟนด้วยนะ หรือว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะครับ เราต้องการเรียกว่าใส่ความหวานกันให้มากขึ้น หรือว่าวิธีการง้อแฟนนั่นเองคือบางทีอารมณ์แบบทะเลาะกันแล้วอยากจะง้อเขาต้องทำยังไงนะครับ ไปฟังกันในคลิปนี้เลยครับ ต่อไปนะครับคือราศีมีนนะครับ ราศีมีนเนี่ยด้วยพื้นฐานเนี่ยนิสัยน่าจะเป็นเหมือนคุณหนูอยู่แล้ว เป็นคนที่ชอบให้มีคนเอาอกเอาใจประคบประหงมดูแล การจะเข้าหาเอาใจราศีนี้ไม่ยากทำทุกอย่างบริการเขาเปรียบประดุจเขาเป็นเจ้านายนะครับ แล้วเราเป็นเหมือนทาสก็ไม่ถึงทาสเราเป็นเหมือนเป็นเป็นบริกรเออเป็นเหมือนคนคอยบริการมากกว่าคอยช่วยเหลือดูแลทำนั่นทำนี่ให้เป็นธุระจัดหาจัดการให้ราศีมีนนี่คือชอบมากนะครับราศีมีนจะเป็นคนที่ชอบการอย่างอย่างอย่างนี้ให้แต่คุณแต่คุณไม่ต้องห่วงนะว่าการที่คุณจะช่วยเหลือเขาตลอดเวลาแล้วจะทำให้เขาทำอะไรไม่ได้เขาเห็นความสำคัญนะครับผมว่าวันดีคืนดีอ่ะเขาจะมีของขวัญเซอร์ไพรส์ให้คุณว่าอันนี้เป็นของขวัญที่แทนจากเหมือนน้ำจิตน้ำใจในการช่วยเหลือเขามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือก็เป็นข้อดีจุดหนึ่งนะครับของของราศีมีนสำหรับคนที่ก็จะบอกว่าคนที่จะจีบราศีมีนเนี่ยจะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยเพราะราศีมีนก็จะมีคนมาคอยเอาเอาอกเอาใจเยอะการที่จะเอาอกเอาใจราศีมีนแล้วจะชนะใจให้ได้เนี่ยคือเขาเรียกว่าจะจีบเขาเนี่ยผมบอกได้เลยต้องใช้เวลา ก็คือเอาใจสมมุติว่ามีคู่แข่งสมมุติว่ามีคนจะจีบราศีมีนเหมือนคุณเนี่ย สักห้าคนแล้วคุณเป็นหนึ่งในห้าคนนะเป็นผู้เข้าแข่งขันนะคุณต้องใช้เวลาเขาเรียกว่าต้องอดทนในการดูแลในการ service ในการบริการในการเอาใจเนี่ยมากเลยคือบางคนอาจจะแบบถอดใจกลางคันแต่กับบางคนคือไม่ย่อท้อผมบอกได้เลยว่าเวลาจะเอาชนะใจราศีมีนได้นะครับนี่สำหรับคนที่อยากจะจีบราศีมีนนะโอเคแล้วก็ทีนี้คือถามว่าแล้วราศีมีนเนี่ยคือเขาจะเป็นผู้รับอย่างเดียวแล้วเขาเขาต้องให้ไหมก็เมื่อกี้ที่เกริ่นที่ก็บอกไปแล้วว่าเขาอะจะมีการให้กลับเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เยอะนะเพราะด้วยพื้นฐานนิสัยเขาต้องบอกเขาว่าเขามักจะเป็นฝ่ายที่เป็นผู้รับซะมากกว่า นะครับอันนี้คือราศีมีนนะครับเพราะฉะนั้นคือเหนือเหนืออื่นใดก็คือจำไว้ไว้เลยว่าให้ราศีมีนให้ให้แล้วก็พร้อมบริการเขาเรียกว่าเต็มที่คือเมียที่ถมให้แล้วก็บริการราศีมีนอย่างเดียวเลยแล้วคุณจะชนะใจเขาได้ไม่ว่าจะเป็นเขาจะงอนเขาจะงอแล้วก็ราศีมีนจะมีถ้าสมมุติแบบกำลังโกรธกับราศีมีนเนี่ยคุณลองหาของที่เขาชอบเนี่ยผมมั่นใจเลยไม่ เขาก็หายงอนหายโกรธนะครับก็สรุปว่า ราศีมีนก็คือเป็นผู้รับอย่างเดียวนะครับเราก็มีหน้าที่เป็นผู้ตามใจอย่างเดียวแค่นั้นจบครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีง้อแฟนหรือว่าแฟนงอนว่าจะทำยังไงจะเอาใจแบบไหนหรือว่าคนที่กำลังจะเริ่มต้น จีบใครสักคนให้เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆจังๆอยากให้เอาคลิปนี้นะครับไปใช้พิจารณาไปใช้เขาเรียกว่าไปใช้เป็นความรู้ดูนะครับแล้วก็ลองอ่านเขาผมว่าลบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งถ้าเราอ่านเกมออกนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยนะขอของความกรุณาช่วยกันนิดนึงนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยจะได้มีกำลังใจนะครับให้ทีมงานแล้วก็ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกขอบคุณมากครับ